ดูดวงชาวราศีสิงห์ เตือนแล้วนะ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้ามทำสิ่งนี้ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับการถูกรางวัลที่หนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นการได้รับมรดกการได้เลขเสี่ยงนำโชครางวัลแจ็คพอต นะผมถ้าท่านเจอในสิ่งเหล่านี้นะครับโชคลาภกำลังประเดประดังเข้ามาชาวราศีสิงห์ห้ามทำสิ่งนี้ นะผมห้ามทำสิ่งนี้คืออะไรนะเปิดเผยตัวตนหรือว่าหลงระเริงหรือว่าเจอเรื่องราวต่างๆ ทำให้ท่านรู้สึกอยากจะจับจ่ายให้มากที่สุดชาวราศีสิงห์ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วให้ปิดวาจาให้เงียบถ้าท่านเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดัง มีความเชื่อว่าภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายคอยตามติด ว่าห้ามได้ดีห้ามประสบความสำเร็จห้ามเจริญรุ่งเรืองเขาพยายามทำตัวให้ตกต่ำเบี้ยดินพยายามให้เขารู้สึกเออมันไม่ได้ดีหรอกนะผมในโชคชะตาเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ดวงชะตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายกว่าจะมีรางวัลที่หนึ่งได้ นะผมอดทนอดกลั้นหนักและเหนื่อยขนาดไหน นะผมถึงจะเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามานะเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องนะครับเลือกหนทางที่โกนโดยการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งเอ็มเพส เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์มีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาเป็นเรื่องดีแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ให้เป็นไม่ใช่ไปซื้อเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่มาอวดนะครับผมรับรองเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นอยู่แค่พอเพียงอยู่แค่สิ่งต่างๆที่นะครับท่านเจอก็พอแล้วนะครับปกติเป็นยังไงก็เอาแค่นั้นแหละนะครับแต่เก็บเงินเอาไว้ในบัญชีสบายใจกว่าเยอะเพราะฉะนั้น สิ่งข้อห้ามก็คืออย่าอวดนั่นเองนะครับอยู่ให้เป็นนะผมเพราะทุกสิ่งทุกอย่างยังมีเกี่ยวกับเรื่องราวและรับเรื่องราวมองไม่เห็นเข้ามาลุมเล้าไม่ได้แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นคน นะครับที่เข้ามาในโชคชะตา นะครับอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นการปราบศัตรูไม่ใช่เรื่องดี นะผมการที่ท่านหลบหลีกหนีไปดีกว่ามีมีศัตรูหนึ่งคนเท่ากับท่าน นะผมเกิดความย่ำแย่ในดวงชะตาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีศัตรูเลยจะดีที่สุดแต่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้เพราะทุกคนล้วนแล้วแต่จะมีแต่เจ้ากรรมนายเวรเพราะถ้าท่านรู้สึกว่าคนคนนี้มาไม่ดีให้ท่านหลีกหนีไปให้ไกล ถึงแม้หลีกหนีไปให้ไกลบุคคลคนนั้นก็ยังตามติดตามตื้อตามไม่เลิกตามกลั่นแกล้งในโชคชะตา แต่ยังไงก็แล้วแต่ด้วยบุญกุศลวาสนาถ้าท่านมีบุญกุศลวาสนาได้ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆ ท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูคุณหนุนนำโชคชะตาท่านอยู่แล้วแต่ถ้าเบิกบุญมาหมดล่ะ ครับถ้าเบิกบุญมาหมดล่ะนะครับผมซ้ายบ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนาเก่าขวาบ่งบอกถึงบุญวาสนาปัจจุบันและอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้บุญเก่าหมดแล้วบุญใหม่ล่ะ ครับผมชีวิตจะตกต่ำเบี้ยดินถ้าไม่เหลือเงินแม้แต่บาทเดียว นะครับการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งสองเหรียญ อำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะครับการจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองนำพาซึ่งความประสบเร็จท่านจะมีโชคลาภ ระวังนะครับมีคนแอบมองเป็นตาสับปะรดเลย นะครับผมท่านจะทำอะไรจะได้ดียังไงรวยแล้วหรือยังเจ๊งแล้วหรือยังนะครับแก้ไขปรับปรุงแล้วหรือยังทำอะไรเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านได้รับสิ่งนี้ท่านมิควรควรที่จะอยู่ใกล้กับบุคคลท่านนี้ท่านเตรียมตัวทำในสิ่งที่ท่าน ดวงชะตาเปิดเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้มันได้ออกไปหมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย อัศวินขี่ม้าถือถ้วยเหรียญนะถือเหรียญทองเข้ามานะครับผมนะครับเราก็เน้นพลังบวกนะนะครับผมถามว่าสิ่งเหล่านั้นชั่วร้ายเข้ามามันขึ้นอยู่กับดวงชะตาแต่ละคนถ้าเจอเรื่องราวคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีเราไม่เอาอยู่แล้ว นะแต่ถ้าเราไปทางด้านพลังบวกท่านกำลังจะได้รับถ้วยเงิน อำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาดลบันดาลให้แก่ท่าน นะผมการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งสามเหรียญ นะครับจะมีโชคลาภมีเงินทองมีบารมีวาสนาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง The Star แสงสว่าง The Star มนจันทราเข้ามาจัดหนักจะเต็มมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นสามทีเจื้อเจื้อเจื้อเจ็บหรือไม่เจ็บแน่นอน ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาต้องเลือกหนทางสว่างเลือกคนที่ใช่เลือกคนที่ชอบ นะผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ายังไงก็แล้วแต่ต้องม้าพยองเข้าไว้ ก็คือว่าในโชคชะตาควรที่จะต้องทำจิตใจให้ฮึกเหิม ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาฮึกเหิมเข้าไว้ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวดวงชะตาของท่านมีโชคลาภไหมมี นะผมมีคนอุปถัมภ์ไหมมี ครับมีศัตรูหมู่มารไหมมีเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเร้นลับมีไหมมีแต่ให้ทำยังไงครับหาผู้รู้หาผู้ที่มีสติปัญญาหาผู้ที่รู้จริงรู้แจ้ง นะครับการที่ท่านไปศึกษาต่อรับปริญญาด็อกเตอร์เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าเรื่องหนักจะได้กลายเป็นเบา รู้หาวิธีผูกวิธีแก้ รับเงินทองจะเข้ามาไหลมาเทมาหล่นลงมาจากฟ้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนามีการยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่ใครบางคนจะมาทุบตรงกลางหัวใจท่าน รู้สึกพ่นไฟเจอปัญหาต่างๆไฟเร่าร้อนความร้อนแรงเอาจริงเอาจังในช่วงชะตา เพราะฉะนั้นเงินทองก็เป็นเรื่องอีกหนึ่งที่สำคัญสามารถเชิดศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้ เพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองก็สำคัญวันออกรถใหม่ป้ายแดง บี เอ็ม ดับเบิลยู Ferrari Lamborghini Audi นะครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาใครบางคนจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตีตาจองเอาไว้เลย ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองมาสู่ตัวท่านแล้ว ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงชะตาต้องเป็นทุกขลาภเท่านั้นถึงจะได้ดีดวงชะตาแบบนี้ ครับทุกขลาภเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนกน้อยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา อำนาจบารมีวาสนาส่งมอบถ้วยทองจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา
ราศีสิงห์เป็นราศีที่มีความเป็นผู้นำมีพลังงานสูง และมุ่งมั่น ในการไขว่คว้าความสำเร็จ ในเดือนมนี้ชาวราศีสิงห์ จะได้รับอิทธิพล จากดวงดาวที่ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลง และความก้าวหน้าในหลายๆ ด้าน ด้านการงาน ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ต่อการงานของชาวราศีสิงห์ คุณจะมีพลังงานและความกระตือรือร้นในการทำงานสูง และพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความสามารถ และความเป็นผู้นำของคุณคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งการทำงานเป็นทีม และการสื่อสาร ที่มีประสิทธิภาพจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ส่วนผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ซึ่งจะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ผู้อื่นอาจมองข้าม อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือน ควรระมัดระวังในการสื่อสารกับผู้ร่วมงานหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ เนื่องจากดาวเมอร์คิวรีจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งได้ง่าย ควรใช้ความระมัดระวังในการเลือกใช้คำพูดและแสดงออกถึงความเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่น ด้านการเงิน ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งส่งผลให้ชาวราศีสิงห์มีแนวโน้มที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนัก และความมุ่งมั่นคุณอาจได้รับโบนัส หรือผลตอบแทนพิเศษ จากผลงานที่โดดเด่น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่ายเงิน โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน เนื่องจากดาวอังคารจะส่งผลให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือเสี่ยงโชคมากกว่าปกติควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและเก็บออมเงินสำหรับเป้าหมายระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหาการลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษาข้อมูลและขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง และให้ผลตอบแทนในระยะยาวเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนรวมจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีสิงห์ที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการตั้งเป้าหมายทางการศึกษาและทุ่มเทกับการเรียนอย่างเต็มที่ดาวพฤหัสบดีจะส่งผลให้คุณมีความมุ่งมั่นและวินัยในการเรียนสูงคุณจะสามารถเข้าใจและจดจำเนื้อหาได้ดีขึ้น ในช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมหรือโครงการพิเศษที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาของคุณนี่เป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้ประสบการณ์จริง และสร้างเครือข่ายกับผู้ที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อหรือสมัครเข้าทำงานเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการเตรียมความพร้อมและยื่นใบสมัครดาวเสาร์จะช่วยเสริมดวงในด้านการสอบ และการคัดเลือกควรใช้เวลาในการทบทวนและฝึกฝนทักษะที่จำเป็น ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ประกอบอาชีพด้านการขายเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พลังงานและความมุ่งมั่นของคุณจะส่งผลให้ยอดขายเพิ่มสูงขึ้นดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมบารมีและความน่าเชื่อถือให้กับคุณทำให้คุณสามารถโน้มน้าวลูกค้าได้ง่ายขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการนำเสนอสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้ารายใหญ่ การเตรียมตัวอย่างดี และการนำเสนออย่างมืออาชีพ จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งอาจทำให้คุณต้องใช้ความพยายามมากขึ้น ในการปิดการขายควรใช้ทักษะการเจรจาต่อรอง และการให้บริการที่ดีเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้า โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยพลังงานและโอกาสสำหรับชาวราศีสิงห์ การทุ่มเทกับการงานการวางแผนการเงิน และการแสวงหาความรู้จะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่าลืมใช้เวลากับคนที่คุณรัก และดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยขอให้คุณมีความสุข และประสบความสำเร็จตลอดเดือนนี้ ราศีสิงห์เป็นราศีที่มีเสน่ห์มีความมั่นใจ และรักอิสระในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะพบกับพลังงานแห่งความรักที่เข้มข้นและน่าตื่นเต้นดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและความงามจะส่งอิทธิพลให้คุณมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้มากเป็นพิเศษ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันกับคู่ครองดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณและคู่รักมีความเข้าใจกันมากขึ้น คุณจะรู้สึกถึงความลึกซึ้งในความสัมพันธ์และอยากที่จะแบ่งปันความฝันและเป้าหมายในชีวิตร่วมกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังเข้าสู่ช่วงที่มั่นคง และลงตัวมากขึ้น นี่เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านการวางแผนครอบครัว หรือการเริ่มต้นธุรกิจร่วมกันการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ จะช่วยให้คุณและคู่ครองเข้าใจความต้องการของกันและกันได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น เนื่องจากดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่อาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหรือใจร้อนได้ง่าย ควรระมัดระวังในการใช้คำพูดและการแสดงออกเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นการใช้เวลาทำกิจกรรมผ่อนคลายร่วมกันเช่นการออกกำลังกาย หรือการท่องเที่ยวสั้นๆอาจช่วยลดความตึงเครียดและเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะส่งอิทธิพลให้คุณรู้สึกโรแมนติก และอยากแสดงความรักต่อคู่ครองมากขึ้น นี่เป็นโอกาสดีในการจัดเซอร์ไพรส์หรือพาคู่ครองไปเที่ยวในสถานที่พิเศษ การแสดงความรักและความห่วงใยผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆ จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณให้หวานชื่นยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนพิเศษ ดาวศุกร์จะเพิ่มเสน่ห์ และความมั่นใจให้กับคุณทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้มากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันผ่านกิจกรรมทางสังคม หรืองานอดิเรก นี่เป็นโอกาสดีในการสร้างมิตรภาพใหม่ๆ ซึ่งอาจพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในอนาคต ควรเปิดใจและกล้าที่จะทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ แม้ว่าพวกเขาอาจไม่ใช่ สเปค ที่คุณเคยคิดไว้ก็ตาม ในช่วงกลางเดือนดาวพุธจะกระตุ้นให้คุณมีความมั่นใจ ในการสื่อสารมากขึ้น นี่เป็นเวลาที่ดีในการแสดงความรู้สึก หรือความสนใจต่อคนที่คุณชอบการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา และจริงใจจะช่วยให้คุณเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความมั่นใจของคุณกลายเป็นความหยิ่งผยอง เพราะอาจทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดได้ ในช่วงปลายเดือนดาวเสาร์จะส่งอิทธิพลให้คุณมองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคง และจริงจังมากขึ้น คุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะผูกมัด หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจการรีบร้อนอาจนำไปสู่ความผิดหวังได้ สำหรับผู้ที่กำลังใช้แอปพลิเคชันหาคู่เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณได้พบกับคนที่น่าสนใจหลายคนแต่ควรระมัดระวังในการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวและควรนัดพบกันในที่สาธารณะเพื่อความปลอดภัย คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีสิงห์ในเรื่องความรัก หนึ่ง ควบคุมอารมณ์ ชาวราศีสิงห์มักมีอารมณ์ร้อนและหุนหันพลันแล่น ในเดือนนี้ควรฝึกการควบคุมอารมณ์และคิดก่อนพูดหรือทำเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น สอง ให้ความสำคัญกับการฟัง นอกจากการแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเอง ควรให้ความสำคัญกับการรับฟังความรู้สึก และความต้องการของคู่รักหรือคนที่คุณสนใจด้วย สาม รักษาความเป็นตัวของตัวเอง แม้ว่าความรักจะสำคัญแต่อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเอง และพื้นที่ส่วนตัวการมีกิจกรรมและความสนใจของตัวเองจะช่วยให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น สี่ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ อย่ายึดติดกับภาพความรักในอุดมคติมากเกินไปเปิดใจรับความสัมพันธ์ในรูปแบบที่อาจไม่เหมือนกับที่คุณเคยคิดไว้ ห้า ให้เวลากับตัวเอง แม้ว่าคุณจะกระตือรือร้นในการหาคู่หรือพัฒนาความสัมพันธ์ แต่อย่าลืมให้เวลากับตัวเองในการทำสิ่งที่คุณรัก และพัฒนาตนเอง โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีสิงห์ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์จะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุข และความสำเร็จในเรื่องความรักจงใช้เสน่ห์และความมั่นใจของคุณอย่างชาญฉลาดและอย่าลืมที่จะรักษาสมดุลระหว่างการให้และการรับในความสัมพันธ์ด้วยพลังและความมุ่งมั่น ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวราศีสิงห์คุณจะสามารถสร้างหรือพัฒนาความสัมพันธ์ ที่มีความหมาย และยั่งยืนได้อย่างแน่นอน